MediaTek ครับ MediaTek นี่เป็นผู้ผลิต CPU ทางเลือกอีกโรงงานหนึ่งซึ่งเน้นราคาแบบแข่งขันเลยอะ
อ่า อ่า
เตรียมจะคลอดชิป 8 core
อ่า
8 แกนสมองและจะรองรับ 4G LTE ด้วยนี
นี่ไง่
ถือว่าพี่จีนนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยไร้เอาเรื่องทีเดียว เพราะว่า MediaTek โรงงานจีนประกาศว่าจะนำเอา 4G มาใส่ในชิปรุ่น MT 6595 นี่เป็นชิป
อืม
8 แกนสมองตัวแรกของโลกที่จะทำงานพร้อมๆกัน
ฮะ
ไม่ใช่ทำทีละแกนหรือทำทีละชุด 4 กับ 4 ไม่ใช่
ใช่
อ่า
8 แกนไปปูดพร้อมกันเลย
ไปทั้งคณะเลย
มันคงจะกินไฟน่าดูอะ
แน่นอนไม่ต้องห่วง
เหตุผลหลักครับ ก็คือจะนำ 4G LTE มาลงนะครับ เพราะว่าประเทศจีนเนี่ยได้ข้อสรุปเรื่อง 4G แล้ว
นี่
ว่าจะใช้คลื่นไหนอะไรยังไงเกิดมาตรฐานเรียบร้อย
ฮะ ใช่
สำหรับกำหนดการส่งมอบชิปรุ่นนี้จะเกิดขึ้นในเดือนมกราคมที่ถึงนี้ตอนแรกหรือว่ากลางปีหน้าโน่น
ครับ
จีนตัดสินใจใหม่จะเปิดความถี่ใช้งาน 4G ขึ้นมากลายเป็นว่าทุกเจ้าปรับตัวอย่างรวดเร็ว
ฮะ
ตีตลาดประเทศจีนอันใหญ่โตให้ได้นี่
อืม ใช
นี่
่
สำหรับ MT 6595 จะรองรับความถี่ทุกความถี่ในโลกเลยทีเดียว
นั่นไง
และของจีนด้วย ฟังดีๆนะ Wideband CDMA
นั่น
ครับ
3G ใช่ไหม
นั่น
RDSCDMA เคยได้ยินไหม
อันเนี้ยของจีน
เคยได้ยินไหม
ไม่เคย
เนี่ยพูดอยู่เนี่ยได้ยินยัง RDSCDMA
เจ้า
มี GSM เดิม
จ้า
มี FDD LTE อันนี้เป็น 4G แบบจีนเนี่ย FDD
FDD
มี TD LTE ด้วย
โอ้ย
TD LTE
ลำบากไหม
นั่นน่ะสิ ส่วนโทรศัพท์ใช้ชิปตัวนี้นะครับ
<laughs>
ก็จะเห็นประมาณไตรมาส 1ของปีหน้าครับ